สวัสดีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Modern Warfare โหมด Ground War โหมด Ground War นะครับ เป็นโหมด สมรภูมิใหญ่ โอ้โหต้นไม้พิกเซล ไอสัตว์ เป็นโหมดสมรภูมิใหญ่ของ Call of Duty นะครับ ซึ่งก็ผมก็ค่อนข้างไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้ เพราะผมติดโหมด Conquest ของ Battlefield มากกว่านะครับ โอ้โอ้ shit โอ้ ขอโทษครับ จะไม่พูดถึง Battlefield ใน Call of Duty อีกแล้ว โอเคตะกี้ไม่นับ เรามาแนะนำตัวกันอีกรอบ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Call of Duty Modern Warfare 2019 โหมด Ground War นะครับ เอ้ยสวัสดีเพื่อน ว้าว yeah let's go เป็นโหมด Ground War นะครับ ก็จะมีพานะด้วย โอเค เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ โอ้โห ไอพี่น้องนะ ลงมาถึงก็ โอ้โห <laughs> ลงมาถึงผมก็โดนปืนพกอาคิมโบเล่นเลย แมตช์มันเพิ่งเริ่มนะอย่าเพิ่งซีเรียส 250 แต้มจบรอบมั้งครับผมจำไม่ผิดมาผมไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้ปกติจะเล่นแต่ Plunder Warzone หรือไม่ก็ Team Deathmatch พอเป็นแมตช์ใหญ่ๆมันก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยได้หนึ่งศพ สวย นั่นรถหุ้มเกาะใช่ไหมน่ะ อ่ะ แล่นลงไป โอ้ <laughs> โอ้โห อย่างแม่นกันน่ะ เรียบร้อย สวย เพิ่งได้คิวที่สอง
เพราะงี้เขาถึงเรียกมึงว่าปอนยิงลมยังไง
เรียบร้อยได้หนึ่งสวย โอเค ทีนี้ข้าศึกรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้เราย้ายตำแหน่งกัน โอเคเพื่อน เรียบร้อย โอ้ยกระสุนหมด ชิบหายเลยนัดเดียว โอเคเพื่อน กูไปละ โอเคได้เวลา พกก็พกวะ epic มากครับ อลังการ M1911 แล้วยังไงวะ โอเค M1911 ก็อย่างเงี้ย <laughs> บัดซบ โอเค เข้าโหมดจริงจังแล้วไป สวย เรียบร้อย sniper เกือบ โอ้ มาไงวะ ข้าศึกทางขวาระวัง เรียบร้อย1911สวย ขอหน่อยขอคืนหน่อยโอเค เฮ้ยมาไงนะฮะ แดงหนึ่งเกือบ UAV ออนไลน์ UAV ออนไลน์โอเคโอเคโอเคโอ้เพื่อนอย่าตำแหน่งตำแหน่งตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอ้ fuck โอเค ยอดเยี่ยม UAV เก็บให้เราหมดแล้ว UAV spot ให้เพื่อนเรายิงสวยงาม เรียบร้อยได้ศพหนึ่งโอเคคุณมีทรายคุณมีทราย คุณมีทรายโอ้กูตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะตายแต่เราได้คุณมีทรายไอ้นี่ดูเป็นอันตรายเรียบร้อยทำลายโอเคดันความคิดดีไหมเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ย เอ้ยข้างในข้างในข้างในมี เมื่อกี้มีคนวิ่งไป ตามรอยเท้าครับตามรอยเท้า เรียบร้อยสอง double kill triple kill สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันรอดผมรอดชีวิตโชคดีนะทุกคนกลับมาขึ้นข้างบนละเฮ้ย โอเค อู้เราควรต้องรีบยึดจุดคืนได้แล้วเพื่อนมาเกิดละ โอ้ย snipe จากข้างบน ดู Final Kill Cam สิกูใช่ไหมกูใช่ไหม กูโดน <laughs> มาตานี้แหละครับทุกคนเตรียมตัวเรามาถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วลงไปเตรียมพร้อมจัดการนะข้าศึก โอ้กูเดินทะลุฮอลงมาเลยเหรอกูเดินทะลุฮอลงมาเลยเหรอโอเค เอาทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมไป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 สวัสดีไปทุกคนเราจะวิ่งตามพวกนายเราจะเป็น sniper แนวหน้าไปเร็วไปเร็ว ตาตะกี้มันแค่เซิร์ฟตานี้แหละของจริงไปไป ทำภารกิจให้ดี เราต้องรอดจากสงครามนี้ให้ได้โอเคกูไปด้วย โอเคผมรู้สึกดีที่ไม่ได้ไปด้วย <laughs> กำลังยึดจุดดีแล้วครับเราจะเป็น teammate ที่ดี teammate ที่ดี cap จุด โอเคจุดเป็นของเราไปต่อนำไปเลยนำไปเลยเพื่อนเราวิ่งตาม Ghost ปลอดภัยเสมอยกเว้นตอนโดน Shepherd ยิงหัว ไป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 เรามีรถนำโอ้ ไปไม่ถึงฝั่งฝันมาแล้วสวัสดี สวัสดีเพื่อน โอ้โหแม่งไอ มันนัดเดียวเลยไอ ระเบิดเกมเนี้ย แม่งทีเดียวทีเดียวอูฟเลย เรากลับมาแล้วทุกคน เรากลับมาช่วยตรงนี้ด้วยKar98และ M1911 ของเรา เราเป็น sniper นะครับเราต้องทำหน้าที่ sniper เอ้ยเดี๋ยว เรียบร้อยขึ้นชื่อจ้า เรียบร้อยได้คนหนึ่งสวยเราอ้อม ไปขวาสุดไปโอเค UAV เพื่อนออนไลน์แค่เตรียมตัวระวัง มีข้าศึกอยู่ข้างบนหัวเรา มีรถพุ่งไป โอ้ยฟอสฟอรัสใคร Headshot อีกหนึ่ง อีกคันหนึ่งมาแล้วเพื่อน วิ่งข้ามฝั่งแล้วไปเร็ว สวย คุณ missile ออนไลน์เคาน์เตอร์ ไปเร็วคุณ missile ขอเกี้ยงๆสองละสองคน โอ้เดี๋ยว นายมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ยฮะเฮ้ยเกะกะ เฮ้ยเชียบ โอ้โหลืมมองซ้ายตะกี้นี้มันอยู่ต้องนานแล้วแต่ผมไม่ได้มองโอ้โหโอเค หวังว่าจะปลอดภัย หวังว่าจะปลอดภัย เฮ้ยหมา จัดการ เรียบร้อยสวย อู้ได้อีกหนึ่งคนก่อนโอ้ย sniper ข้าศึกอยู่บนหลังคา อุ้ยแม่นแม่นแม่น เรียบร้อยฮะ Welcome to New Russia กัปตันไพรส์ Double kill อุ้ย โอ้ยมองยากเลยทีนี้แม่งเอ้ย แม่งอาชญากรรมสงคราม ชอบกันจริงๆอะนะอาวุธแบบเนี้ย มองไม่เห็นเว้ย โอเค สวย ในห้องน้ำเคลียร์โอเคอุ้ยอุ้ยปิดประตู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  อุ้ย snipe เฉียดหัวปิดประตู ไม่ตายสักทีวะ1 2 3 4 5โอ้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 โอเคไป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 มันยิงแม่นมันยิงแม่น เข้าไปจุดบีแล้วไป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 กระจายกำลัง เคชั้น2ก็เดี๋ยวชั้นแรก โอเคเพื่อน สวยงามวู้กัปตันไพสวัสดี <laughs> ไหนดูสิ Final Kill Cam โอ้ตึกเดียวกับเรา อ๋อยสวยงาม เราฆ่า14ตาย12โอ้โห ว้าว โอเคแล้วเนี่ยคือเกม Call of Duty Modern Warfare โหมด Ground War นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ